ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมชัยวัฒน์ อาศิระวิชัยนะครับ ในรายการ Future Trend ทาง UTRADE Channel อีกครั้งนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ผมอยากจะ มาพูดถึงกลยุทธ์ของภาพรวมการลงทุนนะครับของตลาดหุ้นนะครับว่ายังไงนะครับ เรายังมองนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะมีการปรับฐานลงมาได้อีกระยะหนึ่งนะครับอีกอีกระดับหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะบวกลบเนี่ยตรงนั้นถือว่าเป็นจังหวะดีในการทยอยสะสมนะครับ เหตุผลคืออะไรครับ เทรนที่เราต้องจับตาครับมีอยู่สามเทรนด้วยกัน อันแรกนี่คือราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ อย่างไรก็ตามในกลุ่มพลังงานเนี่ยเรายังเชื่อว่า upstream ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยน่าสนใจ เพราะว่าอย่างปตทสผเนี่ยเขามีสัดส่วนของแก๊สนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ production volume นะครับซึ่งแก๊สเนี่ยของเขาเนี่ยจะมีการ lag time นิดนึงนะครับในช่วงที่ราคาน้ำมันปรับฐานลงมาเนี่ยราคาแก๊สยังไม่ลงนะครับแต่ตอนนี้คือเริ่มราคาน้ำมันเริ่มผงกหัวแล้วนะครับแต่ว่าราคาแก๊สเนี่ยเริ่มปรับลง ดังนั้นเราจะยังไม่เห็นผลประกอบการของสผที่กลับออกมาดีนะครับเราจะเห็นน่าจะอยู่ในช่วงของปีหน้าเป็นต้นไปนะครับดังนั้น สำหรับกลุ่มพลังงานเนี่ยเรายังเน้น downstream เป็นหลักนะครับก็ลงทุนใน จี ซี หรือ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ส่วน ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับก็แน่นอนอยู่ในเทรนด์แข็งค่าขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการ พัฒนาที่ดีขึ้นนะครับก็มีการ ตัวเลขเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยสหรัฐที่อาจจะมีการปรับขึ้นนะครับในช่วง ปลายปีนี้น่าจะเป็นส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีต่อ ภาพรวมการลงทุนของหุ้นนะเพราะว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐขึ้นเนี่ยคนก็จะย้ายนะครับจากสินทรัพย์เสี่ยงนะเข้าไปสินทรัพย์ที่ อย่างพันธบัตรมากขึ้นนะครับเพราะได้อัตราผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับ กลับมาดูเมืองไทยนะครับเมืองไทยเนี่ยเราคิดว่า เราน่าจะ เจออีกระลอกหนึ่งแต่ว่าถือว่าใกล้ bottom แล้วนะครับเราเคย recommend ไปแล้วว่า Sell in May นะครับก็คือเดือนเมเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีการปรับฐานครับซึ่งก็ปรับจริงๆนะครับปรับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราคิดว่า เดือนมิถุนายนเนี่ยก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าช่วงจังหวะดีในการทยอยสะสมนะเพราะว่าถ้าจะดูในกราฟของเรานะครับเห็นว่า ในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรามีการแบ่งออกเป็นรายเดือนครับแล้วก็ย้อนหลังไปประมาณ เจ็ดถึงแปดปีนะครับก็ปรากฏว่า หุ้นไทยเนี่ยก็มี seasonal เหมือนกันนะครับ ก็คือช่วงปลายปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ มีดัชนีที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าน่าจะมีการ sideway up นะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นเราก็แนะนำให้ทยอยสะสมนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เรามองว่าระยะสั้นเนี่ยจะมีการ ปรับฐานลงก่อน เพราะว่าช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย นักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีการเปิดสถานะ short นะครับใน future ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ สองหมื่นสามพัน contract นะครับในวันเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ ดังนั้นเราก็เชื่อว่า น่าจะมี pressure ระดับหนึ่งนะครับต่อหุ้นนะครับ แต่ว่าก็หุ้นก็ปรับลงมาแล้วประมาณ สิบเก้า จุดวันก่อนนะครับ ซึ่ง เราเชื่อว่ามันใกล้ bottom แล้ว เราเชื่อว่าที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยน่าน่าสนใจในการเข้าไปเก็บนะครับ เพราะว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าปรับ ลด position ในตลาดหุ้นเนี่ยมาระดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้เหลือของในมือน้อยมากแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็เชื่อว่าจะมีการเข้ามาเก็บได้ในช่วงครึ่งปีหลัง ซึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยของไทยเริ่มที่จะ มีสัญญาณที่ฟื้นตัวมากขึ้นนะครับ ทั้งในส่วนของ consumption นะครับใน ต่างๆนะครับการบริโภคภาค ภาคบุคคลนะครับ แล้วก็อีกอย่าง export ของเราเนี่ยน่าจะดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยอ่อนค่านะครับ สำหรับแนวรับแนวต้านของเรานะครับ เรายัง recommend long นะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ Series M นะครับ ที่แนวรับเนี่ยเก้าร้อยสี่สิบ จุดนะครับที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดสำหรับเซ็ตนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับจุด cut loss คือ เก้าร้อยสามสิบห้า จุดนะครับสำหรับ Gold Future เนี่ยเราก็ยังแนะนำ long นะครับอย่างที่เราเคยบอกไปแล้วนะครับว่าทองคำเนี่ยก็มี seasonal เหมือนกัน เราเคยเก็บสถิติย้อนหลังไปเนี่ยถ้าเราซื้อทองนะครับในช่วงมิถุนาถึงกรกฎาเนี่ยเราก็ไปขายปลายปีเนี่ย ย้อนหลังเราเก็บสถิติย้อนหลังไปประมาณ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ สิบเอ็ด ปีนะครับปรากฏว่ากำไรเกือบทุกปีเลยมีอยู่ปีเดียวที่ขาดทุนนะครับปีนั้นเป็นเป็นปี Hamburger Crisis นะครับเป็นปีที่มีวิกฤตขึ้นมานะครับแต่ว่าไอ้ loss เนี่ย loss แค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับแต่ว่าถ้า return เนี่ยกลับมาเนี่ยเป็นหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่ามิถุนากรกฎาเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะดีในการสะสมทองเหมือนกันนะครับ Gold Future เนี่ยเราแนะนำ Series M นะครับ จี เอฟ เอ็ม สิบห้า นะครับแนะนำ long ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ สั้นๆเนี่ยอาจจะไปขายที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแต่อาจจะถือยาวได้นะครับ จุด cut loss คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ สำหรับ Oil Future เนี่ยก็อย่างที่เราบอกนะครับว่ามันน่าจะส่งสัญญาณ bottom ไปแล้วแล้วก็ครึ่งปีหลังน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะ demand ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยขึ้นขึ้นครึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีนะครับเราแนะนำให้เปิด long นะครับ บี อาร์ เอ็ม สิบห้า นะครับที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับจุด cut loss คือ สองพันห้าสิบ จุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Future Trend ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.